เชื่อไหมทุกคนตลาดแท็บเล็ตราคาประหยัดสั่นสะเทือนมากตั้งแต่ Alldocube เข้าไทย นี่อยู่กับนี่เลย Alldocube iPlay 60 Pad Pro นะคะ คุณคิดว่าแท็บเล็ตราคา 8,990 บาทให้อะไรเราบ้างอย่างแรกต้องให้ตัวเครื่องอยู่แล้วเนาะอย่างที่ 2 ให้เคสมา อย่างที่ 3 ค่ะ ให้คีย์บอร์ดบลูทูธแบบนี้มา อย่างที่ 4 ค่ะ ให้ปากกาแบบนี้มา และอย่างที่ 5 ให้ความสามารถที่เป็น PC Mode รูปแบบประมาณแบบนี้เลย และความเจ๋งตัวนี้คือสิ่งที่ Alldocube อยากจะนำเสนอนะคะ ก็คือแท็บเล็ตราคาไม่แพงก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี วันนี้ผมพามารู้จักตัวนี้ไปพร้อมกันดีกว่า แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยมีแท็บเล็ตราคาประหยัดสุดๆ 3,000 กว่าบาทเนี่ยมาแนะนำกันด้วยจะเป็นไงไปเริ่มกันเลย ทีนี้มาดูดีกว่าว่ามันครบเซตขนาดไหนนะคะ ที่ผมบอกไปว่าได้เคสได้ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ตัวปากกา เริ่มจากตัวเคสก่อนละกันค่ะ ความพิเศษของตัวเคสตัวนี้นะคะ ก็คือทำออกมาเนี่ยค่อนข้างบาง และไม่จำเป็นจะต้องติดอยู่กับคีย์บอร์ดเสมอไปนะคะ คือแยกใช้งานแบบนี้ได้เลย และคุณยังสามารถปรับได้นะคะ จะเป็นตั้งเนี่ยเผื่อใครจะดูคอนเทนต์นะคะ ในรูปแบบนี้ หรือคุณนะคะจะปรับนอนลงมานี่ก็จะดันลงมาได้นะคะ อยู่ที่ประมาณนี้สุดประมาณนี้เพื่อใครนะคะจะทำคอนเทนต์ในรูปแบบอื่นๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ปากกาในการจดบันทึกนะคะ หรืออาจจะแบบดูนะคะคอนเทนต์ที่เป็นแบบว่าแนวนอนลงมาแบบนี้ก็สามารถทำได้แล้วก็ที่บอกไปค่ะ คุณตั้งขึ้นมานี่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้คือส่วนแรกนะคะ ส่วนที่ 2 ที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ นี่คือบลูทูธคีย์บอร์ดนะคะ ที่มาครบ 78 คีย์แล้วก็ตัว trackpad นะคะ ใช้งานได้สามารถจะกดนะคะ คลิกตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน เวลาใช้งานนะคะ ร่วมกับตัวเคสเนาะคุณก็แค่เอาตัวเครื่องแปะเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้ว และความเจ๋งนะคะก็คือสิ่งที่มันกำลังขึ้นมานะตรงนี้ค่ะ คือมันจะถามเราว่าเราจะใช้ tablet mode เหมือนที่เราใช้งานทั่วไปหรือเปล่า หรือเราใช้เป็น PC mode ก็ได้ อุ้มจะจิ้มนะคะที่ PC mode ตรงนี้ให้ดู ปึ้ง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งว่า PC Mode เนี่ยมันออกมาแป๊บเดียวขยับมาที่ PC Mode แล้ว ซึ่งความเจ๋งก็คือเราเคยเห็นแท็บเล็ตต่ำกว่าหมื่นที่ PC มี PC Mode ไหมสำหรับเองเนี่ยไม่เคยเห็นนะ แพงแพงส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตัวท็อปเลยใช่ไหมคะ แต่การที่ Alldocube เนี่ยใส่มาให้เนี่ยในแท็บเล็ตราคา 8,000 กว่าบาทเนี่ยมันทำให้แบบว้าวมาก แล้วเดี๋ยวการใช้งานจริงนะคะ มันจะใช้แบบ multitasking ได้มากกว่าแท็บเล็ตเนี่ยราคาจริงๆสูงกว่านี้จนไปถึง 20,000 กว่าบาทนะคะ ก็ยังใช้ multitasking เนี่ยสู้ตัวนี้ไม่ได้ในหลายๆอย่างเนาะอย่างที่ 3 ที่คุณจะได้นะคะก็คือตัวปากกาค่ะ ตัวปากกานะคะจะหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ความสามารถของเขาก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยคุณสามารถดึงนะคะเป็นหัวที่ใช้บนแท็บเล็ตใช่ป่ะอีกฝั่งนึงนะคะ มันจะเป็นหัวเนี่ยที่สามารถเขียนเนี่ยจดบันทึกได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นพกไปอันเดียวแบบนี้ก็ใช้งานได้นะคะ ทั้งบนแท็บเล็ตแล้วก็การใช้งานในชีวิตจริง อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เขาให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะคะ ซื้อครั้งเดียวได้ไปแบบนี้เลย งั้นไปกันต่อนะคะที่สิ่งสำคัญของแท็บเล็ตที่สามารถทำได้ของตัวนี้ค่ะก็คือการที่มันสามารถใส่ซิมได้ และมันใส่ยังไง แล้วมันโทรเข้าโทรออกได้ไหมมาดูกันนะทุกคน เราเริ่มจากการนี่เลยเดี๋ยวอุ้มจะดึงนะคะถาดซิมมาให้ดู ตัวนี้ใส่ได้นะคะ ทั้งหมด 2 ซิมนะใส่ซิม 4G ได้ 2 ซิม หรือคุณจะเลือกใส่นะคะซิม 1 ซิมนะพร้อมกับ micro SD card ก็ได้เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้แบบไหนนะคะพอใส่เสร็จปุ๊บค่ะอุ้มจะดันกลับเข้าไปเลยนี่ ข้อที่สำคัญนะคะของตัวนี้คือไม่ใช่แค่ใส่ซิมอย่างเดียว คือคุณสามารถโทรเข้าโทรออกได้ นี่มีแอปโทรศัพท์แบบนี้นะคะ จิ้มเข้าไปปุ๊บค่ะ คุณจะกดโทรออกหรือคุณนะคะจะพิมพ์ตัวเลขแบบนี้ก็ได้ หรือจะกดนะคะเบอร์จาก contact อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน สมมติคุณกดโทรออกนะคะ call ปุ๊บนะคะ เสียงมันก็จะดังออกมาผ่าน speaker แบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการโทรเข้าโทรออก แต่สิ่งสำคัญนะคะ ในการใส่ซิมหลายคนเอาแท็บเล็ตไปไว้ในรถไว้ดูแผนที่ใช่ไหมคะเปิดเนี่ย map เลย ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถจะใช้ซิมนะคะ แล้วก็ใช้แบบนี้ติดไว้ที่รถของเราก็ได้เลยนะ แล้วถ้าสมมติเราจะออกจากรถมาเราก็แค่ดึงนะคะ ตัวนี้ออกมาในงบประมาณไม่ถึง 9,000 นะอุ้มว่ามันเป็นแท็บเล็ตที่เหมาะมากๆนะคะสำหรับไว้ในรถเลยล่ะ ต่อไปนะคะจะพาทุกคนมาดูแล้วกันว่าตัวนี้เหมาะสำหรับการดูคอนเทนต์ขนาดไหนค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็น Netflix เนาะ Netflix ตัวนี้จะสามารถดูได้ในเลเวลที่เป็น L1 เลยทีเดียว และก็ด้วยความที่มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่มากๆนะคะ ไซส์นี้คือ 12.1 นิ้วนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยจะเป็น W Quad HD นะคะ แสดงผลสีสันได้สวยงามมากๆ แล้วก็ Screen to Body Ratio นะคะ เยอะนะ 87.7% Refresh rate จะอยู่ที่ 90 Hz นะคะ แล้วก็ความสว่างอยู่ที่ 550 nit ส่วนเรื่องของสีนะคะ เมื่อกี้แอบไปเห็นกันแล้วเนาะ สีตัวนี้ค่ะ แสดงผลสีสันได้ 1.07 พันล้านสี 1.07 พันล้านสีนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่า Netflix เป็น L1 อีกด้วย หลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบเลยเดียว ไซส์ของเขาจริงๆนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะ อันนี้คือสำหรับการดู Netflix นะคะผมขยายเต็มจอเนี่ยก็มีการทอนเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาไปไม่เยอะนะ ถือว่าโอเคมากๆเลย ทีนี้มาพาไปดู YouTube กันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับ Google Play Store นะคะ คุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันทั้งหมดได้อย่างที่ทุกคนต้องการนะคะ แล้วก็คุณดู ใช้ได้เนาะ เสียงก็ถือว่าเสียงดีด้วยนะลำโพงทั้งหมด 4 ตัวนะคะ เดี๋ยวเร่งให้ดูให้ฟังนิดนึง แล้วชอบมากอ่ะ คือสีสันสวยมากนะ แล้วก็สามารถดูคอนเทนต์นะคะ อย่างใน YouTube เองเนี่ยจะได้นะคะ 1440p อะไรพวกนี้ดูได้ชิลๆเลยแบบนี้ค่ะ เอาจริงเหมาะมากๆนะ กับงบประมาณนี้นะคะ เราจะไปดูคอนเทนต์ด้วยตัวนี้ ต่อไปนะคะเดี๋ยวอุ้มจะมาเอาใจสายอ่านการ์ตูนกันบ้างว่าเป็นยังไงค่ะสำหรับอุ้มเองนะเหมาะมากคือไซส์เนี้ยค่ะถึงอาจจะแบบไม่ได้เบามากนะแต่ว่าพอขนาดมันใหญ่ใช่ไหมคะและการแสดงผลสีสันต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆทำให้การอ่านการ์ตูนเนี่ยฟินมากๆนะคะจริงๆแล้วคุณจะถือแบบนี้อ่านก็ได้หรือคุณนะคะจะเอาใส่เคสนะคะแล้วก็ตั้งเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันเนาะถ้าอ่านแนวนอนเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะคะอันนี้คืออ่านแนวนอนแล้วเราก็เคาะไปเรื่อยๆเคาะปึ๊กแบบนี้ไปนะคะอันนี้คือสำหรับการอ่านแนวนอนก็ใหญ่โตมโหฬารเลยหรือถ้าใครนะคะอยากจะได้ไซส์เนี่ยการอ่านการ์ตูนเนี่ยก็ feeling ประมาณนี้หรือถ้าใครเนี่ยไม่ได้อ่านการ์ตูนแต่ว่าอ่านเป็นหนังสือนะคะเดี๋ยวผมเปิดเป็นหนังสือให้ดูสักเล่มหนึ่งนี่ค่ะไซส์หนังสืออุ้ยอ่านฟินเลยเหมาะมากนะคะซึ่งจริงๆแล้วที่อุ้มสาธิตให้ดูที่อุ้ม demo ให้ดูเนี่ยไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือพวกนิยายนะคะคุณจะอ่านหนังสือเรียนที่คุณเนี่ยสแกน PDF เนี่ยเข้ามาแล้วจะใช้นะคะตัวปากกาเนี่ยปากกาเนี้ยพวกนี้นะคะในการแบบจดบันทึกต่ออะไรแบบนี้นะคะพวกนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ work เลย มาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้เองเนี่ยมาพร้อมกับชิป MediaTek G99 Octa Core ค่ะ ชิปตัวนี้เนี่ยถือว่าเอามาเล่นเกมใช้ได้เลยทีเดียวนะอย่างอุ้มเนี่ยจะชอบมาเล่น ROV ใช่ไหมคะ คุณสามารถจะเล่นนะคะแบบ High Frame Rate ได้ 60 fps ถือว่านิ่งดีใช้ได้ค่ะ จะตกก็ตกลงมาแค่ 58 เท่านั้น 58 59 60 อยู่ประมาณนี้เลย แล้วตัวนี้นะคะมาพร้อมกับ RAM 8 GB ค่ะ บวกกับ Fusion Memory ด้วยจะอยู่ที่ 12 GB แล้ว ROM นะคะความจุจะอยู่ที่ 128 GB หรือใครเนี่ยจะใส่เป็น Micro SD card เพิ่มเองก็ได้ค่ะ แล้วตัวนี้เองมีข้อดีก็คือเขาไม่ได้ใส่แอปอื่นๆมานะคะ จะให้มาแต่แอปพื้นฐานทั่วไป เพื่อความปลอดภัยและก็ความไม่หงุดหงิดอีกด้วย ตัวนี้จะรันด้วย Android 14 นะคะ ครอบทับด้วย Alldocube OS 3.0 มาพร้อมลำโพง 4 ตัวเหมือนที่ฟังกันไว้เมื่อสักครู่นี้ และแบตเตอรี่ก้อนใหญ่มาก 10,000 มิลลิแอมป์จ้า ใช้งานได้สบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว 33 วัตต์ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ เป็น AI Camera 16 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง และจริงๆแล้วยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ คือ Alldocube iPlay 50 Mini ค่ะ เริ่มต้นที่ราคา 3,990 บาทเท่านั้นเอง ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไซส์มินิเลยเหมาะสำหรับการพกพานะคะ มากๆเลย หนักเพียงแค่ 292 กรัมนะคะ บาง 7.5 มิลเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณนะคะจะเอาไปอ่านหนังสืออ่านการ์ตูนนะคะ หรือเอาไปเรียนนิดหน่อยๆอะไรแบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดี และตรงนี้เองค่ะยังมาพร้อมกับกล้องนะคะ สามารถจะใช้เนี่ยแทนมือถือในการสแกนนะต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ใส่ซิมได้ 2 ซิมนะคะ แล้วก็รองรับนะ 4G LTE แล้วก็ VoLTE นะคะ หน้าจอนะคะขนาด 8.4 นิ้วค่ะ มาพร้อมที่ InCell ค่ะ Full HD Plus นะคะ CPU เป็น Unisoc T606 ค่ะ แล้วก็ RAM นะคะจะมีทั้งหมด 2 รุ่น เดี๋ยวสรุปกับราคาอีกทีนึง กล้องหน้าจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 5 ล้านพิกเซล แบตเนี่ย 4,000 มิลลิแอมแปร์แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับช่องหูฟัง 3.5 มิลใส่ micro SD card ได้นั่นเอง และทั้งสองตัวนี้นะคะเหมาะกับใครบ้างค่ะสำหรับตัวใหญ่นะ Alldocube 60 Pad Pro ค่ะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับอุ้มเนี่ยก็เหมาะสำหรับการทำงานจริงจังได้เลย หรือถ้าใครนะคะจะเอาไปซื้อไปดูคอนเทนต์ได้หน้าจอใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกัน หรืออย่างที่บอกไปค่ะว่าใครจะไปใส่ซิมโทรเข้าโทรออก และเอาไปใส่ในรถเอาไว้ดู map นะคะ จริงๆเนี่ยเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะคะ กับราคานี้นั่นเอง แต่อีกตัวนึงนะคะสำหรับตัว Alldocube iPlay 50 mini ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบน้องจิ๋วอยู่ในมือนะคะ ใส่เป้เล็กๆนะหรือกระเป๋าสะพายเล็กๆนะคะ เอาไปโรงเรียนก็ยังสามารถทำได้นะและใครเนี่ยจะหยิบขึ้นมานะคะ สมมุติเนี่ยจอของเราเล็กเกินไปใช่ป่ะมาถ่าย TikTok ดูนะคะ ที่จอใหญ่ขึ้น อันนี้ก็เหมาะมากๆเช่นเดียวกัน งั้นเดี๋ยวมาสรุปราคาให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะสำหรับตัว iPlay 60 Pad Pro ค่ะ รุ่น RAM 8 GB นะคะ ความจุ 128 GB ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 8,990 บาท แล้วก็รับประกันให้ 1 ปีสำหรับตัว iPlay 50 mini นะคะ ราคาจะมี 2 แบบคือรุ่น 4 GB นะคะ RAM 4 GB ความจุ 64 GB ราคาจะอยู่ที่ 3,990 บาท และรุ่นนะคะที่เป็น RAM 4 GB ความจุ 128 GB ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 8,490 บาทค่ะ รับประกัน 1 ปี สามารถซื้อนะคะได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ทางช่องทาง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok เลยทีเดียว และสำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจแต่ว่าสงสัยว่าแบรนด์ Alldocube คือแบรนด์อะไร Alldocube เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆติด top 10 เลยทีเดียว เขาเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2005 ค่ะ เน้นในเรื่องการพัฒนาทั้งแท็บเล็ตแล้วก็แล็ปท็อป แต่ว่าในไทยค่ะเพิ่งมีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ และต้องบอกว่าวิธีการเคลมของเขาง่ายมากๆนะคะ ถ้าสมมติเครื่องคุณมีปัญหาก็สามารถติดต่อได้ผ่าน Line Official ค่ะ จะมีรถมารับแล้วก็มาส่งกันนะคะ ก็เรียกว่าง่ายนะ แล้วก็สะดวกมากๆค่ะ แล้วตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย เจ้านี้เนี่ยเรียกว่ามี product ในไทยเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็โด่งดังมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่คุณสามารถมั่นใจได้เลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะขอฝากเนี่ย Alldocube ทั้ง 2 รุ่นและอนาคตต่อๆไปอุ้มเชื่อว่าต้องมีแท็บเล็ตนะคะ ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้มาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันอีกเยอะแยะมากมาย วันนี้ไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กันหน้า สวัสดีค่ะ